อ่ะสวัสดีนักเรียน assassin ทุกคน สวัสดีทุกคนเลย
สวัสดี
มี
สวัสดีครับ
สวัสดี
1 2 3 4เอ้าแอดมอสมาด้วยเหรอเนี่ย
โจ
วันนี้มาด้วยนะพี่
โอ้โหแอดมอสไม่ได้เจอตั้งแต่โอ้ part ไหนแล้วเนี่ย
part หนึ่งเลย
part 1เลย
โอ้ย
part หนึ่งเลย
พอดีไปฝึกวัดเส้าหลิงมานะ
อ๋อวัสลินมา
For the optimistic cynic, I shit. Ho got a hell of a grip. It's never a problem till niggas is ballin' and bitches they all.
แล้วหายไปไหนอีกคนนึงอ่ะ อีกคนนึง
นั่นสิใครหายไปวะ
เฮ้ย
โจไอ้จ่าโง่ยังไม่เห็นตัว
เสียบ <laughs>
โจโจ
มึงยืนขี่หัวจ่าแบบนี้เลยเหรอ
โอ้ยจ่าไม่โง่
แบบไม่มีเครื่องเล่นเหรอฮะเด็กแรปเครื่องเล่นอ่ะ
โอ้ ดูเครื่องเล่นหูฟังครบ
อ๋อเดี๋ยวนี้มีหูฟังด้วย
โจ
เอาวันนี้เข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่านะวันนี้จ่าจะมาสอนในบทเรียนของการ หลบ แบบดิจิมอน
ดิจิตอล
หลบแบบปลาแซลมอน
เรา การในศึกสงครามเนี่ย assassin เนี่ยต้องพรางตัวแล้วก็ซุ่มฆ่าเงียบๆก็จริงแต่ถ้าเกิดว่าเราถูกหาตัวได้เมื่อไหร่นะ เราก็จะเดี๋ยวอย่าเพิ่งตีกัน ถ้าเราถูกหาเอา ถ้าเราถูกหา มึงเข้าแถวก่อน
มึงเป็นควยไร
อ่ะการที่เราเป็น assassin เราต้องซุ่มฆ่าก็จริงนะแต่ว่าถ้าเราถูกหาตัวเจอเมื่อไหร่ เราต้องทำการหลบลูกกระสุนและก็หลบศัตรูให้ได้เราต้องเอาชีวิตรอดจากจุดจุดนั้นมาให้ได้ เพราะฉะนั้น บทเรียนในวันนี้ เราจะให้เด็กโรงเรียนเอกชนเนี่ยมาสาธิตให้ดูด้วยอ้าว
ไหนแล้วอ่ะ
เด็ก
จ่า
เดี๋ยว
จุดนั้นจุดนั้น
แค่มารายงานตัวแล้วครับผม
เด็กโรงเรียนเอกชนแห้งเอาเร็วๆเตรียมตัวให้พร้อม
จ่ามันตายผมลืมสวดให้มันโอ้ผมละลายกันนะ
วันนี้ได้ skill หลบจากท่านนายพลมาเดี๋ยวมันจะสอนอ่ะคุณคอยดูนะเวลายิงเนี่ยมันจะยิงโดนแต่ว่ามันจะโดนมันจะมีโอกาสโดนน้อยมากเดี๋ยวจะลองยิงจากไกลๆให้ดู เอา
ยิง
ทำเป็นตัวอย่าง
ยิง
เร็ว
ยิงใครว่าจะ
มาแวะ
คุณปอนหลบหลังหินกันดีกว่า วันนี้ไม่ได้มีอะไรจะเมา
ใช่ ว่ามา
จ่ามาโดน
พร้อมนะจ่า
หีมา
ดู
จ้า
จ่ามาโดนเขี่ยหีมา
ตัวอย่าง <laughs> ดูตัวอย่างมึงดูตัวอย่างก่อน
หลบ อยู่ตอนนี้
ดูตัวอย่างก่อนดูนะ อ่ะ
คุณไบรอันนะ
จ่าแม่งเกรียน
หนึ่ง สองสาม
จ้ะ
ผมว่าแม่งเก็บกด ผมว่าแม่งเก็บกดแล้วเอ๊ะยิงพวกเรามากกว่า
ใช่ใช่
เออ
ดูตัวอย่างอ่ะ
เมื่อกี้จ่าไม่ได้ถ่ายกูเหรอกูเมื่อยนะเนี่ย พร้อมนะ
เอา 1 2 3เอา เนี่ยนะฮะนี่ครับนี่ฮะ
จ่าแม่ง จ่ามันหูดีว่ะ
โอ๊ย
อุ้ยจ่า
ไหนบอกจะยิงไม่โดนไง แห้งไปแล้ว เอาใหม่ใครทำได้บ้าง
จำไม่ได้
แอดอันทำได้ไหม
ทำไม่เป็น
อ่ะแอดอันโชว์หน่อยแอดอัน
ผมว่าเอาคนที่มีพรีเมียมดีกว่า
อ่ะเดี๋ยวดูจ่าเดี๋ยวจ่าทำเป็นตัวอย่างให้ดูอ่ะดูนะดู แบบนี้จ่าไปเรียนกับท่านนายพลมาท่านนายพลสอนจ่า
เดี๋ยวจะหลบให้ได้
อ้าวนี่ไงหลบได้เป็นไงสุดยอด อ่ะนี่นะครับ
มาหลบกับกูดิ
อุ้ยอุ้ยโอ้
อุ้ย
จอเทา
จอเทาเหมือนกัน
โจโจโจ อ่ะเดี๋ยววันนี้จ่าจะมาสอนในหลบในแบบท่านี้ท่านนายพลเคยสอนจ่าไว้ว่าต้องวิ่งข้ามเขานะทั้งหมด6 กิโลเพราะฉะนั้นเราเริ่มการวิ่งตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปไปวิ่งแล้วร้องเพลงไปด้วย
อืม
ตามจ่ามาไปวิ่ง
ตามกิจจ่าไป
มันคาวคาวว่ะ
เฮ้ย
วิ่ง
จ่าผมไม่ได้พูดจ่าผมไม่ได้พูด
แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเตรียมยาไปด้วยนะ
บอล
เอาวิ่ง
มีข้าวต้มไหมผมได้กินปลาเค็มข้างหน้า
เนื่องจากวิชา assassin วิชานี้นะท่านนายพลบอกว่ามันเป็นสุดยอดวิชา
ไปไหน
assassin มากๆเพราะฉะนั้นจะสามารถฝึกให้กับ assassin 3 คนแรกที่วิ่งไปถึงที่เดิมที่เรามาจากมา ใครไปถึง3คนแรกใครไปถึงก่อนคนนั้นจะได้รับสิทธิ์ในการฝึกไป ไป วิ่ง
ใครไปถึงก่อนเลยใช่ไหม
ใช่
ได้
ใครไปถึงก่อนจะได้รับการฝึก
โอ้
ยิงให้เลือดไหลยิงให้เลือดไหลยิงให้เลือดไหล
ใครมันถึงใจกล้าวะ
ผมมีตู ผมมีเลือดไหลยิงให้เลือดไหล
จ่ามันโกง
ผมมีสูตร
จ่ามันโกง
ไอ้คนหน้าโอ๊ย
มันโกง
อ้าวตายแล้วหนึ่ง
มันโกง
มาวินตายเฮ้ยมอสเอาเว้ยมอสมันฟิตเว้ย มอสเอาเว้ย
จะหมดแล้ว โอ้ยโอ้ย
ใครแม่งถือใส่กาวะ
โอ้ยเกือบทิ้งจ้า อย่ายุ่งกับกู
เดี๋ยวจ่าและที่เดิมเรามันอยู่ไหนเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เออว่ะ
มันอยู่ตรงไหนวะ อ่ะ น่าจะได้แล้วล่ะ3คนแรก ที่ได้รับสิทธิ์ในการฝึกสุดยอดวิชา assassin วิชานี้นะก็จะเป็น มอสแอดมอสแอด
อุ้ย
เด็กแรปแล้วก็แอดไบรอันนะ มา
เยี่ยมนะมันเยี่ยมที่สุด
ถึง step ต่อไป อ่ะส่วนแบบฝึกต่อไป assassin ทั้ง3คน ต้อง พบกับการฝึกสุดโหด นั่นก็คือท่านนายพลเคยบอกไว้ว่าเราต้องกินเนื้อซอมบี้400ตัว
ช่วยกูก่อนนะ
แต่เราหาซอมบี้ได้เยอะสุดได้แค่นี้ อ่ะ
นี่
ก็คือว่า แบบฝึกหัดเนี่ยถ้าใครเอาหมัดเปล่าๆเนี่ยไปต่อยซอมบี้หมดกองนี้ได้เนี่ย ถือว่าทำสำเร็จเพราะฉะนั้น คนแรกที่เข้าไปในเส้นชัยได้มอสลงไปลุยเลยมอส
ต่อยกับมันเลยเหรอ
พี่เชียร์มอสอยู่เลยเอาเลยลุยมอสนั่นแหละ
จ้า
นั่นแหละนั่นแหละ ไอ้เหี้ยยังไวอะไวมากอะ ต่อไปเด็กแรปกับคุณไบรอันนี่ใครจะอาสาครับ ฮะ ใครจะอาสา
เงียบเงียบกิ๊บ
ผมเข้าที่โลนะผมต้องที่3 4
เอาไปเด็กแรปลุย
โอ้ย
ชอบ
ไปเด็กแรปลงไป
นี่กูวิ่งเพื่อจะมาแดกเนื้อสัตว์
เอา
เอาเด็กแรปนั่นแหละลงไปเลยมือเปล่าดิอย่าสนับไม่เอา
โดน ไม่ลงต่อยตรงนี้
ลงไป ลงไปเด็กแรปลงไปเลยลงไปนั่นแหละนั่นแหละลงไป
โอ้ยเจ็บ
เอาวะเอาวะเอาวะ
ต่อยนั่นแหละต่อยให้หมดต่อยให้หมด
เอาวะเอาวะ
เอาเว้ยเอาเว้ย
เอาวะ
เอา
เอาเว้ย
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 อุ้ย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 
เอาเว้ยบูเว้ย บูเว้ย
อุ้ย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 
บูเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย เอาเว้ยเอาเว้ย
ผมว่าไอ้ปืนตะปูเนี่ยมันยิงกูแน่
เฮ้ย เด็กแรปจะทำได้แล้ว
ผมยิงช่วยผี
เด็กแรปจะทำได้แล้วเด็กแรปสู้ๆโอ้เด็กแรปโอ้โหหัวครับหัวครับตอนนี้ครับโอ้โหฮุกขวาฮุกขวายังไม่ฮุกซ้ายเลย
ผมยิงช่วยผี
นี่ครับเด็กแรปฮะ
โอ้
ต่อยเด็กแรปสู้ต่อเราไม่มีถอยหน่วย assassin เราไม่เคยถอยไม่เคยต่อโอ้โหเอาเว้ยเอาเว้ย
มาลองไหมจ๊ะมาลองไหม
เอาเด็กแรปโอ้โหโอ้โหเด็กแรป
เร็วไหม
โอ้โหเด็กแรป strong มากอะ
เดี๋ยวจะตายเพราะมึงยิงกูเนี่ยแหละ
เหลือแค่ไม่กี่ตัวเองเด็กแรป นั่นแหละนั่นแหละเด็กแรปนั่นแหละสู้เขาเด็กแรปนั่นแหละโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ๊ย เฮ้ยยาไม่มีแล้ว
ยิตมอนเด็กแรปผ่านว่า โอ้เด็กแรปสุดยอด คุณผ่าน ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของ
เดี๋ยว
คุณหน่อย ขอสัมภาษณ์ความรู้สึกของ
เดี๋ยว
What the fuck ยิงเด็กแรปกูวะ อือเหรอฮะอือเหรอ
ไม่ใช่ผม ไม่ใช่
มาแวะเหรอมาแวะเหรอ ชาร์จชาร์จกูชาร์จ ใครมึงยิงใครไม่ยิงยิงเด็กแรป มาจ่าชาร์จเด็กนักเรียน
คิวคิว motherfucker
ไหนวะ ไหนวะ ไปไหนจะไปไหน
แม่ง ลงกลางดงผีวิ่งไม่ได้เมื่อกี้ตายหา
ผมนี่แห้งเลยนะ
อุตส่าห์เหยียบหัวผีอย่างเหนือ เด็บแรก
ไปไหนแล้ววะ
จะปล่อยมันไปก่อนก็ได้ ผมให้อภัย ผมให้อภัย
ไม่ได้มันยิงเด็กแรป
จะ หยุดเถอะ
ช่วยกูด้วย ไอ้สัตว์เอ้ยกูไม่ได้ยิงกูโดนไล่ไอ้ชิบหาย
<laughs>
อ้าวแห้งก็แห้งเหรอ
ทำไมจ่ามายิงผม
คุณยิงเด็กแรปนี่คือ the winner
ผมไม่ได้ยิงไอ้เด็กวัดมันยิง
มา เด็ก <laughs> อ่ะในที่สุดเจ้าก็มาถึงที่แห่งนี้สักทีนะเด็กแรป เจ้า
ทำไมจะเอาใครมาอัดตูด
<laughs>
อย่าบอกนะต่อไปจะเป็นผม
เจ้าได้มาถึงจุดที่จะได้ฝึกสุดยอดวิชาของ assassin สืบทอดมาจากท่านนายพล แล้วก็คุณปู่ของท่านนายพล และคุณปู่ของปู่ของปู่ของท่านนายพล และปู่ของปู่ของปู่ของท่านนายพลอีกที นี่เป็นวิชาที่สุดยอดล้ำลึก นะ แล้วก็ฝึกได้ยากมาก เพราะฉะนั้นทำตามจ่า มา
จ่า
ครับ
สืบทอดมาจากใครบ้างนะจำไม่ได้ทวนให้หน่อย
ปู่ของจากท่านนายพลทุดลืมแล้ว มา เราต้องวอร์มร่างกายก่อน อ่ะ นอนหนึ่งที ลุก นอน ทำอย่างนี้ทำไปเรื่อยๆนะเด็กแรป ทำไปเรื่อยๆ กระโดด กระโดด ไม่ยังไม่นอน กระโดดก่อน กระโดด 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 แล้วคราวนี้กระโดดนอน กระโดดนอน กระโดดนอน แล้วก็ squat jump
อย่าพาผีมา
squat jump ด้วย รัวๆยิ่งรัวยิ่งรัวเท่าไหร่เรายิ่งทำได้เร็วนะ เดี๋ยวกูเห็นอะไรวะกูเห็นอะไรแบบวะ โอ้โห อ่ะต่อ
จ่า ว่าแล้วจ่าแม่งแก่
อ่ะ
ทำไมชอบแกล้งเพื่อน
ต่อ
ใครผมไม่ ได้ท
squat jump แล้วคราวนี้ทำงี้นะ นอน ลุก กระโดด กระโดดนอน squat jump 3 ที มา
ำมาเอาวันนี้กับผมมา
ทำดิ ทำ กูก็ลืมเหมือนกันเมื่อกี้ไม่มันทำอะไรบ้างวะ ทำไปเรื่อยๆเด็กครับ
จ่าแม่งงัว
squat jump ด้วย เฮ้ย squat jump ด้วย squat jump ด้วย เดี๋ยวมันพาใครมาเยอะแยะเนี่ยเพื่อนเยอะแยะเลย
โอ้โห มากูผ่านมาแล้วไอ้ผีแบบนี้
นอกจากจะเป็นเด็กแรปแล้วยังเป็นนักเลงอีกด้วย มาเด็กแรป มานี่ขั้นตอนสุดท้ายละ
ถือว่าทำไม
น้ำดื่มผักผลไม้นะ
มันน้ำผักผลไม้วะจ๊ะ
นี่เรามาชนแก้วกันหน่อยนะ
มาขั้นตอนสุดท้ายเด็กแรป มา
กูเพิ่งเกิดกูตายอีกแล้ว
1 2 3อ่ะ โอ้ยแค่โอ้เด็กแรปทำได้ ทำไมเด็กแรปโอ้โห โอ้โห โอ้เด็กแรปทำได้ สุดยอดมาก นี่นะสุดยอดวิชา assassin
วิชามันอุดรเทวะ
มา พอละเด็กแล้วพอละ
พี่ปอนแล้วเขาอยู่ไหน
หยุดได้แล้วหยุดได้แล้ว
อะไร
เขาอยู่ตรงไหนกัน
อ่ะ พอทำเสร็จแล้วไปสอนเพื่อนๆด้วยว่าทำยังไงไปเดี๋ยวจ่าจะเรียกตัวมา ไปสอนเพื่อนๆเฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหไปไม่ได้โอ้โหแห้ง ถ้าทุกคนฝึกวิชากันพร้อมแล้วเข้ามาอยู่ในห้องที่จ่าอยู่นี่เลย อ่ะ อยู่ในนี้ นะเข้าไป แล้วก็ห้ามออกมาด้วยนะ อ้าวทำไม
ผมเข้าโรงพยาบาลไม่ได้
มึงออกได้ยังไงเด็กแล้ว เดี๋ยว นี่มันสุดยอด security ที่สุดของจ่าแล้วนะ
นี่จ่าตาถั่วหรือเปล่านี่
จ่าแม่งโง่แก่แล้ว
เข้าไป นี่มึงเขาออกมาได้ยังไงวะเนี่ยจ่าว่าสุดยอด security ขั้นสูงมากเลยนะ
จ่า
เอ้า มึงยังออกได้กันอีกเลยเนี่ย
เอาได้เขาไม่ได้ ผมว่าพอเถอะเปลืองเงินจ่ามัน
เออนี่แหละ อ่ะคราวนี้ไม่น่าจะออกได้แล้วนะ ยังออกได้อยู่ไหมเนี่ย
โจ
ไม่ได้ละไปเข้าไปในห้อง อ่ะบทเรียนนี้น่าจะเป็นบทเรียนสุดท้ายของการ หลบลูกกระสุนนะจากศัตรูแล้ว อ่ะ บทเรียนนี้จะเป็นบทเรียนการทดสอบว่าคุณมีประสิทธิภาพในการหลบลูกกระสุนมากเพียงใด เพราะฉะนั้น เดี๋ยวจ่าจะเรียกมาทีละคนให้มาหลบลูกกระสุน M107 ของจ่าให้ได้1แม็ก จ่ายิงใส่1แม็กถ้าเกิดว่ามีชีวิตรอดอยู่ได้แสดงว่าคุณผ่านบททดสอบนี้ไปมาคนแรกเลยมาแอดมอส
ทราบ
เข้าไปในห้องสิพร้อมยังพร้อม1 2 3ไป
คุณคิดว่ามันจะรอดไหมล่ะ
ผมคิดว่าไม่รอดนะ
ผมว่า
นัดที่หนึ่งเอ้ยนัด
มา
มันต้อง
ที่สอง
ผมเล่น
รอด
ผมว่ามันไม่รอดนะ
2 C แม็ก
ผมเล่น1
ไม่รอด
4แม็ก
มันตายไปแล้วมึงจะเล่นกี่ซีแม็ก
ออกมาเลย
มาต่อไปเด็กแรป
ไม่ถูก
ไม่เอา
เด็กแล้วไป
โน่นไอเด็กวัดโน่นไปใกล้
ต่อไปเด็กแรปเข้ามาเด็กแรป เด็ก มา พร้อมแล้ว พร้อมยัง
ไม่พร้อม
พร้อม
ผมว่าเด็กแรปนี่แห้งแน่นอน
1 2
แป๊ บหนึ่งกูไม่พร้อม
1 2 3ไปเด็กแรป 1โอ้โหนัดแรกไม่โดน เฮ้ยนัดสองไม่โดนเย้แค่นัดสามนัดสี่โดนโอ้ยอีกนัดเดียวรอดแล้วเนี่ย เอาหลบสิมึงจะนอนทำไม นัดสุดท้ายแล้ว เอาเร็ว
เดี๋ยว
เร็ว
มีทานว่าตะคริวกินจ๋า
มีตะคริวกินด้วยเหรอ
เออ
เอาเร็ว
มันนอนแล้วหลุด
นัดสุดท้ายแล้ว นัดสุดท้ายแล้วเร็วเร็ว
ไม่ ยากชิบหายเลย
เร็วเร็วเด็กแรป
มันทำไม่ได้แล้ววะตะคริวกิน
ตะคริวกิน
ตะคริวกิน
เอาเร็วเด็กแรป
มันทำไม่ได้แล้วเนี่ยตะคริวกิน
ตะคริวกินทำไม่ได้เหรอ
ใช่ เดี๋ยว แม่งตะคริวกินไม่ขึ้น
มา
ลงได้ไม่ขึ้น
ไม่
มีจะตั้ง
อ่ะโอเคเด็กแรปถือว่าผ่านแล้วกันยิง5 นัดไม่ตาย อ่ะถือว่าผ่านตะคริวกินตะคริวกินทำไม่ได้ มาแอดไบรอันคิวต่อไปเลย
ไม่
นี่กูต้องตายอีกแล้วเหรอ
เอาไอ้
<laughs> มา
นี่มุมนี้เลยนี่
แอดไบรอัน มาพร้อมแล้ว1 2 3ไป1 นัดโดน นัดที่2ไม่โดน เอาทำไมไม่ขึ้นมา
เอา ลูกสูบติด
<laughs> พวกคุณนี่แม่ง
เอา เอามา
3นัดที่3โดน เฮ้ย4ไม่โดนว่ะ เย็ด โอ้ไบรอันคุณผ่านแล้ว คุณผ่านแล้ว
แม่งจอเทาเลยนะจ๊ะ
<laughs> เชิญออกไป
สรุปกูตายคนเดียวใช่ไหม
มาเด็กวัด เด็กวัดมาเด็กวัด ไหนวะเด็กวัดคนไหนวะ อ่ะเด็กวัดพร้อมยัง
ผมว่าแห้งนะ
พร้อมแล้วจ้ะ
1 2 3ไป อู้นัดแรกไม่โดนครับ อู้นัดสองก็ไม่โดนครับ โอ้นัดสามโดนยัง อู้นัดสี่ไม่โดน โอ้โหนัดห้าโดนโอ้โห คุณผ่านครับคุณผ่านเข้ารอบนะฮะคุณ โอ้ย กูอยากทดสอบให้หมดทุกคนทุกคนเลยเนี่ยแพงอีกแล้ว
ทำไมแอดอาทำอย่างนี้
ถ้ากูไม่มีพรีเมียมนี่กูหมดไปหลายร้อยทูมากเลย
แล้วพวกคุณมาทำอะไรกันเนี่ย
เหลือแอด เด็กเอกชนไหนอยู่ไหน คนนี้หรือเปล่ามาพร้อมยัง1 2 3ไป โอ้โห โคตรโดนกูว่าตายคนนี้กูว่าตายชัวร์
อุ้ย
<laughs> กูว่าแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แอดอันเกือบตายเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวคราวนี้จ่าจะเป็นคนหลบบ้างแล้วจะให้ assassin 3คนยิงจ่ามา
โอ้โห
ทีละคนเลย
กูมันละกูมันละ
เรียงหน้าเข้ามาเลย
เลย
กูมันละ
มา เดี๋ยวจ่าหลบเอง เฮ้ยเอา VSS ยิงเลยเหรอเอา M1 จ่าก็พอมั้ง อู GX เลยเหรอเนี่ย
ไม่ใช่
อันเนี้ยก็พอแล้วมั้ง
นี่จ่าผมเอาปืนพกในตำนานมายิง
จ่าว่าแค่นี้ก็พอแล้วมั้ง
ไม่ผมจะมาทำอย่างนี้
มาพร้อมยัง
กูได้นอนดูจ่าแห้งเลย
ใครก่อน ให้ใครก่อน
มาใครก่อนล่ะเด็กแรปยิงมาก่อนเลยให้
มา
มาเฮ้ย นี่เลยเหรออันนี้เลยเหรอ
เออยิงดีละ
มาอันนี้ก็อันนี้5 นัดนะ
ตายช้าๆ
5 นัดนะเด็กแรป
จัดไป
1 2 3ยิงมา
จะโง่
โอ้โห โดนจังๆอุ้ย โอ้ยแค่
ไอ้ตาตายเพิ่งหงายเงือบไปเลย
โอ้เดี๋ยว FPS กูตกอะไร
พอแล้ว
โอ้
ขนาดนี้
เหลืออยู่8แล้วตอนนี้
อ่ะแอดไบรอันคุณพร้อมโอ้ผมคุณพร้อมผมยังไม่พร้อมแน่ FPS โอ้บอกเลยว่า FPS นี่ขึ้น
จ้าจ้าจ้า ผมแนะนำจ้า
แดงเลยเหลือ 16%อะไรเหรอ
จ้าผมแนะนำจ้า
อะไร
นี่ชุดเกาะชุดเกาะชุดเกาะนี่ผมอยู่ข้างจ้า
ไหน
มีชุดเกาะนี่
เฮ้ย
มีชุดเกาะ
ระดับจ่าไม่ต้องใส่หรอกชุดเกราะมันยิงหัวอยู่แล้ว
อ้าวนะ
กูรู้แล้วกูลืมอะไรกูลืม
มันยิงมันเล็งหัวกูอยู่แล้ว มาคุณไบรอันกับกูหลบทั้ง FPS ตกๆนี่แหละ
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว เมื่อกี้ลืมกดถ่าย1 2 3มา
ผมจะหลับตาและยิงหัวคุณซะ
หลับตา ได้เลยมาสิ
เน็ตหลุดชั่วขณะ
โอ้โหโดน โอ้โหโดนโอ้โหโอ้โห
ไม่โดน cover
นี่ไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกไม่ได้แดกหรอกระดับจ่าแล้วนี่ skill จ่าอุ้ย
ผมว่ายังไงก็ตาย
อุ้ยไม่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 
จ้า
ไม่
ผมมีอะไรจะบอกจ่ายืนค้าง
อะไรเหรอ ใช่เหรอ
เออจ่ายยิง
จ่าไม่ได้ยืนค้าง นี่ไงจ่าวิดพื้นอยู่เลย
จ่ามั่นใจเหรอ
จะ
ยิงยังไงก็ยิงโดนนะจ่าพูดเลยนะ
ฮะ
กระสุนหมดแล้ว
อ้าว
จ่ารอดจ่ารอด
จ่ารอดสิอย่างเงี้ย
จะรอดวะ
เอาไปคิวผมนะ
เอาจะเอาน้ำผลไม้ไปกิน
ไม่กินไม่กินจ่าขี้เกียจเกิดแล้ว
ลองจะบัง
ผมนี่ใช้ไทยประดิษฐ์ยิงเลยนะ
มาต่อไปใครแอดมอสเหรอ
เอ็ดมอด
นี่มันปืนงานวัดดีวะ
อันนี้ปืนอะไรวะ เดี๋ยวปืนอะไร
22 เด็กช่าง
Google
โอ้โหนี่มันปืนอัดลมนี่หว่าบีบีกัน
ปืนเด็กช่างนะ ไทยประดิษฐ์
มา 1 2 3เอ้า
จะแม่งลูกสูบติด
นี่แหละนี่แหละโอ้โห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 หมดยังหมดแม็กยัง
ลูกหมดแล้วจ้ะ
เย็ดนี่ฮะ skill จ่า สุดยอดไปเลยไปเก็บข้าวของกลับแคมป์กลับแคมป์
กับแคมป์
อ่ะ
ไม่ใช่เด็กแรปมีปลอมมาแล้ว
ยังไงวะอ้าว เดี๋ยว ไหนบอกให้เข้าแถว <laughs> เข้าแถวไม่บัด เอาแล้วเด็กแรปเป็นไงอ๋อเด็กแรปโอเค วันนี้นะก็ต้องขอจบการฝึกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกัน นะสำหรับ
โจ
นี่ทุกคนนะ ไอ้กูเห็นท่าเด็กแล้วนี่เดียวกูปวดหัวทุกทีเลยไปบวชนานๆก็ดีนะสัก
มีข่าวดีจะบอกจ้า
2-3 พรรษา
มีข่าวดีจะบอก
อะไรเหรอเอ้า
อ้าว
เพราะผมบวชเอา อะไรเนี่ย
อุ้ยอันนี้มัน
เอ้า
เฮ้ย
เด็กแรกตรวจสอบเด็กแรก
เด็กแล้วไหนอะไปบวชมาสวดศพได้ดิ
ทำไมไม่ปั๊มเลือดให้เต็มวะ
โอ้กุศลาตังมากุศลาตังมาเอ้ย
โจ โจโจ
โจ
ทำไมไม่ปั๊มเลือดให้เต็ม
โจ โจ โจ
โจโจโจกุศลาโจตังมา
พออะเด็กรับมีอะไรจะบอกจ่าเหรอ
โจ
โอ้
ได้ข่าวว่าช่องจ่าแม่งครบแสนตะไคร้โอ้ย
โอ้ยไม
อะไรนะอะไรนะ
่
ได้ข่าวว่าช่องจ่าแม่งครบแสนตะไคร้แล้ว
แสน subscribe
ไอ้นะ
แสนแล้วเหรอ
โอ้ยแค่พวกเรา
เยโด
แสน subscribe หรือว่าแสนตะไคร้
ช่อง Berserker Game เราได้ 100,000 subscribe แล้ว
มันเป็นความจริงนะจ๊ะ
เยโด
โอ้ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคุณผู้ชมที่ให้กำลังใจกันมาโดยตลอดเดี๋ยวยังไงก็ต้อง อยากจะทำคลิปนะขอบคุณ 100,000 subscribe ไว้ในช่องนี้ด้วยเนี่ย
มันเยี่ยม
ขอบคุณนะจากทีมงาน Assassin ทุกคนนะแล้วก็ทีมงานเกมอื่นๆด้วยขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากไม่รู้จะตอบแทนยังไงเราให้เด็กละ
พาไปที่
ไอ้มอด
แล้วไงเราให้เด็กแรปอ่ะเด็กแรปโชว์สักหนึ่งซิงเกิลแล้วกันอ่ะเด็กแรปหนึ่งซิงเกิล ใครเปิดอะไรวะ อุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อุ้ย
โอ้ย
นี่มึงจะล้างบางกันเลยบอก
เย่ เย่
อยากรู้ไหมว่าสามหัวแรงขนาดไหนอะ
เย่ เย่ไม่
ไอ้ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณผู้ชมแต่ทุกคนทุกท่านแต่เพียงเท่านี้ด้วยนะครับยังไงก็ติดตามกันไปยาวๆแล้วกันนะครับจนถึง1 ล้าน subscribe เลยนะไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่าแต่เป็นกำลังใจให้ด้วยนะฮะต้องขอกราบลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะกด subscribe เพื่อติดตามชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลงคลิปให้ดูกันบ่อยๆนะ
จ่าอย่าเพิ่งไป
ในวันนี้
โอ้ยังไม่ทันได้ขอบคุณชาวบ้านเลย
กราบลาไปแล้วครับบ๊ายบาย
กูเพิ่งเกิดกูตายอีกแล้ว
เอาบอกเราคุณผู้ชมหน่อยดิ เนี่ยสวัสดี
อย่าลืมกดเยี่ยม
บ๊ายบาย
อย่าลืม
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดเยี่ยม
กดเยี่ยมกันด้วยนะ บ๊ายบายโจโจ
บ๊ายบาย
อย่าลืมมาปลูกตะไคร้ให้กูด้วยนะ
โจ
ใช่
โจโจบ๊ายบายครับ
ปลูกตะไคร้ให้เยอะๆ
สวัสดีครับ
อย่าเพิ่งไป จ่าโง่